วันนี้ตู๋ลิ่วล้อจะพาลูกเพจอีจันทุกท่านมารีวิวรถไฟฟ้าสายลุยในราคาล้านต้นๆจะได้อะไรบ้างใช้งานในเมืองก็สะดวกเอาไปลุยก็สบาย คันด้านหลังผมนี่เลยครับ Jaecoo 6 นี่คือ Jaecoo 6 EV รถไฟฟ้าสัญชาติจีนจากแบรนด์น้องใหม่ในเครือ Chery ฟังชื่ออาจไม่คุ้นแต่บอกเลยว่าพื้นเพไม่ธรรมดา Jaecoo คือแบรนด์ลูกในเครือ Chery จากจีนที่เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2023 คู่กับแบรนด์ Omoda เป้าหมายหลักก็คือขายนอกประเทศจีนแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าแบรนด์ใหม่จะ no name เพราะบริษัทแม่อย่าง Chery เคยมีประสบการณ์ในการผลิตทั้งจากัวและแลนด์โรเวอร์ขายในจีนมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าคุณจะรู้สึกถึงกลิ่นออฟโรดพรีเมียมเวลาได้เห็นทรงเหลี่ยมๆของ Jaecoo 6 คันนี้ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยครับสำหรับเจ้า Jaecoo 6 คันนี้ ดีไซน์ภายนอกนี่รักหรือเกลียดไม่มีตรงกลางทรงกล่องแปลกแต่แม่งโคตรเท่ถ้าเอาไปจอดในหมู่ EV ที่หน้าตาเหมือนกันคันนี้มันจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์ตัว I จริงๆแล้วในจีนเขามี iCar 3 ที่ถ้าเอามาขายในไทยคงจะปังน่าดู ภายในก็ล้ำไม่แพ้ภายนอกจอกลาง 15.6 นิ้วเบาะหน้ามีทั้งนวดและเป่าลมที่นั่งหลังพับได้ 60-40 พื้นที่เก็บของ 450 ลิตรมีแท่นชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ชาร์จไวกว่า iPhone แบบมีสายซะอีกนี่มันคือรถไฟฟ้าสำหรับคนขับลุยที่ต้องการความสบายไปพร้อมกันไปครับไม่พูดเยอะเปลืองน้ำลายเราไปลองขับเจ้า Jaecoo 6 คันนี้กันเลย ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามมหานครไดวิ่งปาร์คสุวินทวงศ์นะครับสนามเนี้ยเขาจะเป็นสนามแบบเล็กๆให้เราได้ทดสอบทางเรียบนะครับว่าการขับขี่ feeling ของเจ้า Jaecoo 6 คันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เราเริ่มต้นกันที่โหมด Eco นะครับโหมดประหยัดพลังงานใช้งานในเมืองเนี่ยคือแบบสบายๆเลยเหยียบก็มาเนี่ยแค่โหมด Eco อ่ะเราเหยียบคันเร่งแบบสุดอ่ะเหมือนมันกระชากแรง G อ่ะเหมือนเครื่องบินกำลังจะ take off อ่ะครับโหมดนี้ผมว่าเพียงพอแล้ว มาครับ ลองขับจริง โหมด Eco พวงมาลัยเบา คุมง่าย วิ่งในเมืองชิลมาก เปลี่ยนเป็นโหมด Gravel All Wheel Drive สามารถเปลี่ยนได้ทันที ระบบกระจายแรงฉลาด ลุยทางกรวดไม่เสียอาการ ระบบ regen brake ทำงานเร็ว เติมไฟกับแบตสูงสุดได้ถึง 80 กิโลวัตต์ วิ่งลุย แต่ยังเก็บพลังงานกลับได้ งี้ก็เจ๋งดิ
ต้องบอกก่อนว่าวันที่เรามา test เจ้า Jaecoo 6 คันนี้มีฝนตกด้วย track ค่อนข้างที่จะลื่นนิดๆ ผมว่าสำหรับคนที่ชอบรถแบบออฟโรดสายลุยเนาะคันนี้ตอบโจทย์ไม่เตี้ย สูงพอดีพอดีไม่สูงเกินครับ ขับในเมือง 70%อ่ะโอเคเลย แล้วก็ออกไปลุยสัก 30%ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะไปเที่ยวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นรถพลังงานไฟฟ้าครับ 100%คุณจะชอบหรือเปล่าเท่านั้นเอง
สรุปเลย Jaecoo 6 EV เหมาะกับใคร คนที่อยากได้รถไฟฟ้าสไตล์ออฟโรดลุยๆ ชอบดีไซน์เหลี่ยมๆ กล่องๆ แบบไม่ซ้ำใคร เน้นใช้งานในเมือง 70% ออกลุยได้นิดหน่อย ไม่เน้นรถใหญ่ แต่ขอ feeling ลุยแบบ SUV แท้ๆ เอาตรงๆนะครับ ถ้าจะซื้อผมแนะนำเอาตัวขับเคลื่อน 4 ล้อไปเลย เพราะมันจะพาคุณไปได้ทุกที่จริงๆ ไม่อยากได้รถใหญ่เทอะทะ แต่อยากได้ feeling รถพร้อมลุย ราคาก็ถือว่าโอเคนะ 1.249 ล้าน ราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดอีกประมาณเกือบแสน ได้มอเตอร์คู่ 279 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 ใน 6.5 วินาที และคราวหน้ามีโอกาสจะขอไปรีวิวขึ้นเขาทางโหดแถวภาคเหนือหน่อยนะครับ Jaecoo 6 คือรถไฟฟ้าที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อขิง ไม่ได้มาเพื่อแค่จอดโชว์ แต่มาเพื่อใช้งานจริง ทั้งบนถนนเรียบและถนนฝุ่น และที่สำคัญมันดูเท่มากสำหรับคนที่เบื่อความเรียบร้อยของ EV ทั่วไป ถ้าชอบรถไฟฟ้าแบบไม่จำเจ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณดู แล้วกดติดตามตู๋ลิ่วล้ออีจันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ตู๋ลิ่วล้อ อะไรมีล้อ ตู่ล่อหมด